ไปเขาข้างหลัง ไม่ทุกครั้งมาข้างหลัง
กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน วันนี้ขออนุญาตเอาหน้ากากอนามัยออกนะคะเนาะ วันนี้ ยายดาวจะพามา เยี่ยมชมวัดไทย ในสวีเดนนะคะ ไม่ใช่สต็อกโฮล์ม วัดนี้ตั้งอยู่ที่ทางใต้ของสวีเดนนะคะ ชื่อเมืองเอสเลิฟเลยเชื่อมกับเฮือนะคะ ตัวยายดาวเนี่ยอยู่เมืองหมานเมอร์นะคะหมานเมอร์เนี่ย กับขับรถมานี่ประมาณเจ็ดกิโล ไม่ใช่สามสิบกว่ากิโลนะคะ สามสิบกว่ากิโลขับรถใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะคะ วันนี้ก็จะมีญาติโยมมาทำบุญนะคะ ก็มีการจองเวลาเข้ามา ไม่ใช่ว่าจะมาได้สุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ มาวัดช่วงโควิดนะคะคือต้อง safe นิดนึงนะคะ อากาศตอนนี้กำลังดีค่ะประมาณสักแปดองศา ตรงข้ามโน้นก็เป็นทุ่งหญ้านะคะทุ่งหญ้าขนมปังนะคะ เดี๋ยวยายดาวจะเอาให้ดูค่ะ มามามาเยี่ยมชมวัดช่วงโควิดนะคะ ค่ะ ปกติแล้วเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย ที่วัดเนี่ยเวลามีการมีงานก็ จะมีคนมาเยอะ มีรถลาเยอะ แต่ตอนนี้ก็เงียบเหงาหน่อยนะคะเงียบเหงาหน่อยเพราะว่าช่วงโควิด ทางวัดก็ เห็นบอกว่าไม่อยากจะให้คนมาเยอะ การที่มาก็ จะมีการนับจำนวนคนด้วยนะคะไม่ให้ไม่ให้มาแออัดกันนะคะ นี่คือบรรยากาศ ขอบรั้ววัดนะคะนี่คือคือรั้ววัดของเรานะคะ นี่ค่ะ ตรงนู้นเห็นไหมคะตรงนู้นเนี่ย เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นฟาร์มนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นรั้วของวัดนะคะ ข้างๆนั้นก็เป็นบ้านนะคะบ้าน มีจะมีถังขยะ จะมีถังขยะ แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เรามาดูกันค่ะ ปกติแล้วถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะ ป่านนี้จะจะสิบโมงเช้าแล้วเนี่ย คนก็ต้องเยอะเห็นไหมคะ ปกติแล้วเนี่ย ตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็น ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ เต็มเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนช่วงโควิด แล้วก็ แล้วก็ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ สังเกตได้ที่เชือกแดงๆหรือต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ จะเป็นที่จอดรถของญาติโยม แต่ตอนนี้ช่วงโควิด เงียบเหงาวังเวงนิดนึงค่ะ คนก็ไม่ค่อยได้มาทำบุญเท่าไหร่ เพราะกลัวโควิดกันนะคะ ก็จะมีรถจอดฝั่งนี้อีกคันเดียวเท่านั้นเองค่ะ ข้างๆนั้นก็จะเป็นทางรถไฟนะคะ สถานีรถไฟ ค่ะ เห็นไหมคะ หน้า หน้าร้อนช่วงซัมเมอร์นะ ช่วงซัมเมอร์ ผู้คนจะมานั่งอยู่นี่ค่ะ มานั่งต้นไม้ใหญ่ นั่งชุมนุมกัน ก็จะมีการแสดงการละเล่นอยู่ตรงเนี้ย คนก็จะนั่งปูเสื่อกินข้าวกันเลยค่ะ มาทำบุญ ตอนนี้ก็เงียบมาก อันนี้จะเป็นประตูด้านหลังนะคะ นี่จะเป็นประตูด้านหลังโรงครัวนะคะ ทางขึ้นไปบันไดนั่น แล้วตรงตึกนั้นก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ที่แสดงการละเล่นอะไรเวลามีงานนะคะ มีดนตรีมีอะไรจะมาเล่นข้างในเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงครัวนะคะ ส่วนทางนี้ วันนี้ขออนุญาตพูด ภาษากลางกับภาษาอีสานนะคะ ยายดาวไม่ค่อยถนัดภาษากลางเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะเด้อตะกี้ตะก่อนนั่นก่อนโควิดเนาะค่ะเนาะ คนมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็สินั่งกันเต็มนะมื้อนี้แหละจ้ะ ต้นอันนี้ต้นเอิ้นหยังอะ ต้นผลไม้แพร่ร่อนเดี๋ยวหน้าร้อนเพิ่นก็เกิดขึ้นมา ตะกี้เป็นนานผักค่ะ เป็นพวกนานผักปลูกผักปลูกมีค่ะ งามงาม อืม ตอนนี้อยู่ในช่วงอากาศหิมะลงอยู่ ทุกอย่างก็เลยดูมืดดำ ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังจะเตรียมดินปลูกอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะเริ่มเตรียมดินพรวนดินปลูกผักค่ะ <laughs> ตามวิถี คนไทยในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ พอ ช่วยกันได้ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือ <laughs> มาจ้าทีนี้ ยายดาวจะพาเข้าไปดูข้างในเนาะนิดนึง พาไปดูข้างในจ้ะ
ตัก ไม่ต้องตักค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการทำเองไม่ต้องตักไม่ต้องแกะค่ะเอาไปตั้งไว้เลย เอ่อถ้าถ้าเขามีภาชนะอย่างนี้มาแล้วเนี่ยก็ก็วางไว้เลย ค่ะ
อันนี้เป็นห้องฉันอาหารพระสงฆ์นะคะ วันนี้พระมีรูปเดียวนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง ตอนฝังลูกนิมิตนะคะเนาะวัดนี้ ฝังลูกนิมิตแล้วนะคะ คนนี้จะอยู่ประจำวัดมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ คนสวยชุดชมพูเนี่ย สาวสี <laughs> อืม
พักที่มันตัวตัวเสียเป็นพักเอาไปใส่น้ำเกลือ
นี่ยายดาววันนี้ยายดาวทำลาบมา <laughs> มีกับข้าว ผงปรุงรสใส่น้ำจักหน่อย จะได้ เพิ่งเปิด ผักเอ้ยหม้อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ว้าว อยากมีบักกอกแน่เนาะ ขอโทษเด้อเสียงกกกักกกกักนิดนึงจ้ะ ใหญ่เลยจน คนบ่ได้เนาะ ยายขออนุญาตเอามือเด้อค่ะเด้อ มันหมอใหญ่เนี่ยสามกิโลกว่า สามกิโลครึ่งได้มั้งเนี่ย เฮาสิมาซิม เอ้ยคักแน่บาดนี้ บี้ออกเพราะย่ายบด ซิมมันกันนะ ข้าวยายดาวนะคะลาบน่าทานไหมคะ สวดหมอได้พี่น้อง สวดหมอ นี่กับผักยายดาว